เอาเลยครับทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะสวัสดีนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ในช่วงเบตเตอร์เลอีกเช่นเคยครับผมนะซึ่งวันนี้ผมจะเป็น คลิปที่ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับว่าเนื้อหาหรือว่าวิธีในการคิดหรือว่าการแบบว่าครีเอทีฟหัวข้อ ในการเขียนบทเขียนนะของMV ใหม่ขึ้นมาเนี่ยผมมีไอเดียยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังครับผมว่าทุกๆ MV ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากการที่ผมทำแบบนี้เข้าไปผมต้องบอกเลยว่า มันค่อนข้างลึกเหมือนกัน โอเคผมก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมนะโอเคป่ะอยากถึง500 sub 1,000 sub เร็วๆนะครับโอเค ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าการทำ MV เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันอาจจะเป็นอะไรที่ง่ายนะสำหรับบางคนแต่สำหรับ ในบางเพลงเนี่ยมันการเขียนบทออกมามันค่อนข้างยากมากๆนะครับ เราจะมาเริ่มตั้งแต่เพลงแรกที่ผมทำเลยนะครับ ซึ่งเพลงแรกที่ผมทำเนี่ยมันจะมีเพลงที่มันเป็นเพลงที่ชื่อว่า Wake Me Up When September Ends นะครับของ Green Day นะครับ ซึ่ง ต้องไม่ยอมเลยว่าเป็นการเขียนบทครั้งแรกแต่ว่าผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้าใจว่า ทางด้านของเนื้อเพลงเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเขียนว่าประมาณว่าแต่เราก็ได้ฟังคร่าวๆแล้วแหละว่าสุดท้ายผมก็ลองเขียนว่าประมาณว่าแบบมีคนคนหนึ่งที่แบบ ยังไม่สามารถลืมอดีตได้แต่เขาก็อยากจะเริ่มใหม่แหละสักวันหนึ่งอยากจะมีการที่แบบอยากจะเริ่มใหม่แต่ว่าอดีตก็มักจะมายั้ง ให้ เราเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปในอนาคตได้นะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆตอนนั้นที่คิดนะที่คิดตอนนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วสุดท้ายก็มีการลงเอยให้ผม ได้เจอคนใหม่ครับผมนะแบบบังเอิญเลยแหละ ประมาณนี้ก็สำหรับเพลงนี้ก็คอนเซ็ปต์มีประมาณนี้เพราะว่ามันไม่ได้เขียนอะไรยากมาก มาดูเพลงที่2ซึ่งเพลงที่2นี่แหละคือเป็น อะไรที่จุดประกาย แล้วก็ทำให้ช่องเราดังขึ้นมาได้เหมือนกันนะผมนะ <laughs> ซึ่งเพลงนี้ก็มีคนกดซับเหมือนกันนะครับก็ถือว่าดีนะ ซึ่งเพลงนี้ผมเป็นเพลงที่มีชื่อว่าMove On ผมของปราโมทย์ วิเลปนะเวอร์ชันคุณ Zona Cover นะครับซึ่ง MV นี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ โคตรดราม่าเลยนะครับ ผมเขียนให้มันดราม่าที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยอะสำหรับอันนี้ ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ที่สุดอะ <laughs> คือโคตรที่สุดอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนผมได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรกเนี่ย ภาพในสมองของผมอะมันก็มีภาพแบบใน MV ที่ผมเอาให้ทุกคนดูแบบนี้เลยอะคือภาพในหัวมันขึ้นมาแบบนี้เลยคือแบบ เป๊ะๆเลยอะ เราก็จะมาเข้ารายละเอียดในเพลงนี้กัน ซึ่งเพลงนี้อาจจะพูดยาวนิดนึงเพราะว่า ผมค่อนข้างตั้งใจทำแล้วผมจำเนื้อหาทุกอย่างได้เกี่ยวกับเพลงนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งเพลงนี้จะเป็นการเปิดเรื่องระหว่างว่า ไอ้หนุ่มคนนึงเนี่ย ไอ้หมอเนี่ยที่มันชื่อว่าอะไรนะอ๋อชื่อว่าโอ๊คชื่อตรงเดียวกับผมเลย ชื่อโอ๊คเนี่ยคือมัน เรียนในสาขาของดนตรีนะครับ แต่ว่า มันเนี่ยสอบไม่ผ่านนะครับ สอบไม่ผ่านสอบในระดับมหาลัยไม่ผ่านก็เลยแบบว่าติด F นู่นนี่นั่น อาจารย์เนี่ยก็เลยสั่งให้เขา drop ไปก่อนนะครับ ซึ่งด้วยความเป็นห่วงลูกศิษย์เนาะก็อยากให้ drop เรียนไปก่อนให้แบบทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะประมาณนี้เพราะว่าน่าจะมีการยุ่งแต่ว่า มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะอันนี้ก็ชื่อว่าหญิงนะครับ ชื่อหญิงนะแต่ในเรื่องอาจจะไม่มีนะครับ หญิงเนี่ยก็เป็นห่วงมากๆเลยว่า เอ้ยทำไมถึง drop ล่ะ แล้วก็สงสัยเนาะผู้ชายก็บอกเอ้ยช่างมันเถอะ drop อีกปี ก็นั่นแหละเป็นแล้วก็มีการประชดว่า จบแล้วมั้งความฝัน ซึ่ง คำว่าจบแล้วมั้งความฝันเนี่ยทำให้หญิงเนี่ยรู้สึกว่า แล้วทำไมเธอถึงพูดแบบนี้ล่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เป็นแฟนกันนะเป็นเพื่อนสนิทนะครับ สุดท้ายผมหญิงก็ปล่อยให้ทางด้านของโอ๊คเนี่ยไปกินข้าวคนเดียวไปเลยปล่อยให้แบบไปคนเดียวไปเลยเพราะว่า มีข้ออ้างว่ามีงานยุ่งนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ ตั้งยอมใจให้ผมสลับข้อสอบนะครับเพราะถ้าไปทำใหม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ละ หญิงก็เลยตัดสินใจให้ผมสลับข้อสอบเปลี่ยนชื่อหญิงคือหญิงเนี่ย สลับคำสลับชื่อกับทางด้านของโอ๊คนะครับสลับชื่อกันเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจารย์ เนี่ย มีแค่อาจารย์คนเดียวที่รู้นะครับเพราะว่าอาจารย์สนิทกับ ทางด้านของโอ๊คมากๆนะครับก็เลยแบบเอาแบบคะแนนให้ดูก่อนว่าเธอคะแนนเธอเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าคะแนนเนี่ยยังไม่ได้ส่งให้ส่วนกลางของทางด้านของระดับชั้นนะครับทางด้านของมหาลัยเนี่ยมีการตรวจสุขภาพของปี3ขึ้นมานะครับ แล้วพอหญิงเนี่ยได้ไปตรวจก็ หญิงเนี่ยเกิดมีอาการปวดท้อง ให้หมอดูเลยหมอกดเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าปวดท้องมากๆซึ่งอันนี้อาจจะเป็นผลข้างเคียงนู่นนั่นหลายๆอย่างนะครับซึ่งพอหมอตรวจเนี่ย ก็ได้พบเจอโรคที่หญิงเป็นนะครับ จนสุดท้ายผมพอตรวจเสร็จเรียบร้อย ไอ้ทางด้านของโอ๊คเนี่ยก็เข้ามาแล้วก็มาทักทายหญิงว่าเอ้ยเป็นไงบ้าง ประมาณนี้ และสุดท้ายครับผมนะ โรคที่หญิงเป็นเนี่ย คิดว่าโรคอะไรฮะ <laughs> หยอกๆนะ ซึ่ง พอหญิงเนี่ยเอาผลให้อาจารย์ดูใช่ไหม <coughs> แล้วพอวันต่อมาเนี่ย มันมีทางหน้าของ ทางราชทางการของญี่ปุ่นเนาะรู้สึกนะ ทางด้านของญี่ปุ่นนะครับ ว่ามีการประกาศว่ารับ นักร้องนะครับนักดนตรีสมัครนักดนตรีเข้าไป <coughs> แต่ว่ารับแค่คนเดียวนะครับซึ่ง ด้วยความที่โอ๊คเนี่ยสนิทกับทางด้านของ <coughs> หญิงมากๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแน่นแฟ้นใช่ปะเวลาจะห่างกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย หญิงเนี่ย ก็ต้องไปโกหกทางด้านของโอ๊คอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยอาจารย์บอกว่าให้เราไป2คนได้แล้วนะ เฮ้ยโอ๊คก็แบบดีใจมากๆเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะก็ถามเหตุผลตรงนี้นั่นไปนะครับ ซึ่งสุดท้ายพอหญิงเนี่ยบอกว่าให้ไปเก็บของและโอ๊ควิ่งไปเนี่ย หญิงก็ได้พูดคำคำหนึ่งประโยคคำหนึ่งที่มันแบบ ฝังใจมากๆก็คือว่าเราขอโทษจริงๆนะ เราไม่อยากเป็น คนที่ถ่วงความฝันของเธอ อีกอย่างเราก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ นี่ก็ขอให้เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเธอนะ เพราะว่าหญิงนะครับ มีอาการป่วย หรือเรียกง่ายๆว่า เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ โอ้โหดราม่ามากๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยพอถ้าโอกำลังจะบินเนี่ยอาจารย์ก็มาดักไว้ก่อนว่า สุดท้ายแล้วหญิงเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะ สุดท้ายแล้วแบบ พอ ไอโอ๊คเนี่ยได้รู้ความจริงว่าหญิงเนี่ยไปสอบข้อสอบแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ความฝันของตัวเองเนี่ยสำเร็จ สุดท้ายผมเขาก็ต้องยอมทิ้งความฝันจริงๆเพื่อไปหา คนที่เขารักที่สุดนะครับ
เดี๋ยวคุณ
ผมไม่สนแล้วจารย์ผมก็ต้องการเธอกลับมาความฝันที่อะไรลืมแม่งให้หมดเลย
ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป
เอ้ย
ถ้าจะ move on สักคนต้องทอดถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันแค่ต้องถอย
แต่ว่า อาการนะครับทุกๆอย่างมัน ก็คงไม่เหมือนในนิยายที่เราเขียนกันนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่สามารถยื้อชีวิตหญิงไว้ได้จริงๆนะครับ <coughs> เป็นไง ลึกนะเว้ยโคตรลึกอ่ะ <laughs> โคตรลึกนะอันนี้เป็นอะไรที่ลึกมากๆลึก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  <coughs> ด้วยความที่มันค่อนข้างดราม่าแล้วก็มีเสียงของคุณ Zona เนี่ยยิ่งแบบโอ้โหทำให้ดราม่าเข้าไปอีกก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ <laughs> ก็ต้องขอบคุณ cover นี้ด้วยนะครับ วันนี้ สำหรับเพลงนี้ก็ยาวนะเพราะมันลึกมากๆก็สรุปง่ายๆคือว่าเป็นการที่แบบคนคนนึงอยากจะปล่อยคนนึงไปเลย อย่างที่เพลงมันบอกนะ ถ้าจะ move on ต้องมีสักคนถอยไปต้องมีสักคนถอดถอนใจ คือเราต้องยอมว่ะเราแบบขอเลิกยกหญิงน่าจะเป็นหญิงเนี่ยจะคิดว่า มี mindset กับ โอ๊คที่ว่าเราจะปล่อยให้เธอไปเราจะถอดความฝันของเราออกเพื่อให้เธอไปเลย ปล่อยเราไว้คนเดียวดีกว่าเธอไปเถอะประมาณนี้แค่ อยากจะถอนถอนใจให้ใครสักคน ไปด้วยดีนะครับประมาณนี้ ลึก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  <chuckles> <laughs> ดราม่านะดราม่านะ ผมบอกเลยว่าตอนผมได้แต่งทำ MV นี้แรกๆเนี่ยผม ซึมเหมือนกันนะมีจังหวะซึมน้ำตาซึมเหมือนกันนะ เพราะถ้าคนอินจริงๆอ่ะ มันก็ซึมเหมือนกันนะครับ ถ้าทุกคนแบบมองข้ามเรื่องภาพกราฟิกไปอ่ะคนไปเน้นที่เนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าอินเหมือนกันนะไม่แพ้กัน เพลงต่อไปครับผมเป็นเพลงที่มีชื่อว่าวันเกิดฉันปีนี้ครับผมซึ่ง ก็ตรงตามคอนเซปต์เลยครับผมก็คือว่า คุณเพียวเนี่ย เขาได้ไปถ่ายงานเนาะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอถ่ายงานเสร็จใช่ไหม <coughs> เขาก็ได้ขับรถกลับบ้านไปเพื่อจะได้ไปเจอใครสักคนหนึ่ง นะครับและภาพเนี่ยก็จะตัดไปตรงที่เขาเนี่ยอยู่กับแฟนเขาที่ชื่อว่าเกรซนะครับ ซึ่งเกรซเนี่ย ก็ จริงๆอะเนื้อเรื่องมันก็เป็นในความหลังเนี่ยมันก็คือการหยอกล้อกันนะครับ ซึ่งเกรซเนี่ยเป็นคนที่ ทำให้ชีวิตบอยเนี่ยทำให้ชีวิตคุณเพียวเนี่ยมีค่ามากๆนะครับตรงที่ว่า ถ้าไม่มีเกรซเนี่ยคอยแบบสนับสนุนคอยแบบให้กำลังใจคอยเสริมสร้าง mindset ที่ดีให้กับเขาเขาก็คงไม่มาได้มาเป็นแบบ คนที่ทำงานดีๆอย่างทุกวันนี้นะครับ ซึ่ง สำหรับ เพลงนี้ผมก็คือว่า พออดีตเนี่ยมันก็เรียบร้อยแล้วเนาะพอกลับมาปัจจุบันคือเห็นทุกคนจะเห็นที่เพียวขับรถไปไหนก็ไม่รู้นะครับซึ่งเขาก็บอกแล้วเขามีนัดนะครับแต่พอสุดท้าย สิ่งที่เขาเจอสิ่งที่เขาไปหา ก็คือหลุมศพของเกรซนะครับ มันเป็นวันเกิดของเขาที่เขาจะมาทวงสัญญาว่า เกรซเนี่ยจะไม่ไปไหนกับเขานะครับเขาจะอยู่กับเราตลอด และเขาก็ขออะไรจากเกรซสักอย่างหนึ่งก็คือว่า เราขอให้เธอกลับมาหาเราหน่อยได้ไหมอ่ะ แล้วก็ภาพก็จบนะครับประมาณนี้สำหรับคอนเซปต์นี้ง่ายมากๆตรงที่ว่า แค่อยากจะเจอใครสักคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะคนที่สำคัญในชีวิตของเราก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หรือว่าแบบไม่สามารถยืนยาวกับเราได้ตลอดเพราะว่าเวลาอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะครับ ซึ่ง ทางด้านของเพลงนี้ผมเป็นการเปิดวงแรกเลย เปิดทางด้านของ วงครับผมวงของ Nolsyln นั่นเองครับผมก็คือ วงนี้มีชื่อว่าNolsyln and F นะครับซึ่ง จริงๆแล้วตอนทุกวันนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อครับผมแล้วก็ เปลี่ยนเป็นชื่อว่า Brima Palm นะครับ สามารถไปเข้าไปดูใน IG ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วพวก MV รวมหยดน้ำตาแล้ววันนี้ผมก็ขออนุญาตไม่พูดนะมันเป็นการรวมนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ดู MV ไหนผมก็ไปดูได้นะครับบอกเลยว่า ค่อนข้างลึกมากๆนะครับผมนะสำหรับ MV พวกนี้นะมันค่อนข้าง emotional ในหลายๆเรื่องนะครับ MV แรกเนี่ย ผมแนะนำให้ดูแค่2 MV นะครับก็คือ Move On ของ Zona นะครับแล้วก็ วันเกิดฉันปีนี้ให้แนะนำให้ดูเรื่องนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูถือว่าคุณมาไม่ถึง Nolsyln ไว Nolsyln นะครับ แนะนำให้ไปดูนะครับ มันมีความ emotional ค่อนข้างสูงจริงๆครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้ผมบ๊ายบายครับผม see you bro ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์ของผมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับทุกคนเจอกันครับ